บูชาด้วยธง
ชีวิตคือลมหายใจและไออุ่น คนเราดำรงชีวิตอยู่ได้โดยบุญเก่าที่เราสั่งสมมาในอดีต เราใช้บุญเก่ากันไปทุกวัน ดังนั้นบุญเก่าจึงค่อยๆหมดไป เมื่อบุญหมดลงแล้วเราก็ดำรงชีวิตอยู่ไปไม่ได้ต้องละจากโลกนี้ไป แต่จะไปที่ใด วันไหน เราก็ไม่อาจจะรู้ได้ ละจากโลกนี้แล้วจะไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน จึงไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิตให้มันสั่งสมบุญ เก็บเสบียงติดตัวเราไปทุกๆวันอย่างน้อยก็ สร้างบุญญกิริยาวัตถุสาม คือทานศีลภาวนาบุญญกิริยาวัตถุสิบ ถ้าทำอย่างนี้ชีวิตก็จะมีคุณค่าสมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์จ้า ดังเรื่องราวของพระอรหันต์ นามว่า พระอุปวานเถระ ผู้ได้เคยสั่งสมบุญในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกาลก่อน ด้วยการบูชาพระเจดีย์ด้วยธง จึงดำรงชีวิตมีความสุขเรื่อยมาจนถึงวันเข้าพระนิพพาน ในอดีตชาติก่อนก่อนโน้น ท่านก็ได้สั่งสมบุญในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลายพระองค์มาแล้ว ท่องเที่ยว สั่งสมประสบการณ์ชีวิตมาหลายภพหลายชาติทีเดียว ในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปัทมุตตระ กระแสทานบารมีของท่านขาดช่วงลง จึงส่งผลทำให้ท่านต้องมาเกิดในตระกูลที่ยากจน ในขณะที่พระบรมศาสดายังทรงพระชนอยู่ ท่านมีชีวิตอยู่ด้วยความประมาท หมายถึง มานพหนุ่มนี้นะจ๊ะ มัวทำมาหากินอยู่ ก็ยากจนน่ะก็ต้องดิ้นรนกันไป จึงไม่ได้สั่งสมบุญญกิริยาวัตถุแม้สักเพียงอย่างเดียว ทำมาหากินอย่างเดียวเท่านั้นแหละชีวิตมันต้องดิ้นรน จนกระทั่งพระบรมศาสดาดับขันธปรินิพพานไปแล้วนะ เทวดา เมื่อพระบรมศาสดาดับขันธปรินิพพานไปแล้ว เทวดาและมนุษย์ได้ร่วมกันสร้างพระเจดีย์ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าศึกษานะ ทั้งเทวดาและมนุษย์ได้ร่วมกันสร้างพระเจดีย์เนี่ย เทวดายังชื่นชมเลย ในการสร้างพระเจดีย์ เพราะฉะนั้นใครชื่นชมในการสร้างมหาธรรมกายเจดีย์เนี่ย เป็นเทวดา นะจ๊ะ เมื่อสร้างพระเจดีย์เสร็จแล้วนี่ทั้งมนุษย์เทวดาช่วยกันสร้างเจดีย์ ก็ ชักชวนกันมาทำการสักการะบูชา ไม่ใช่พอสร้างเสร็จก็ หายต่อมไปเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะ สร้างเสร็จก็ชวนกันมาทำการสักการะบูชาอย่างที่เราทำกันทุกวัน ตอนเย็น แล้วก็มาเฉลิมฉลองพระเจดีย์อย่างยิ่งใหญ่โอฬาร พระเจดีย์ที่สร้างนั้นเมื่อเสร็จแล้ว ได้ส่องแสงสว่างไปโดยรอบหนึ่งร้อยโยชน์สว่างไสวทั้งกลางคืนและกลางวัน แต่ครั้งนั้น ตรงนี้น่าศึกษา หากใครต้องการบูชาพระเจดีย์ ไม่จำเป็นจะต้องขึ้นไปบนพระเจดีย์ เพียงแค่นำดอกไม้พวงมาลัย หรือธง มายืนอธิษฐานจิต ก็จะมีเทวดาหรือยักษ์ มานำไป ขึ้นไปบูชาแทนให้ อือหือ เป็นการรับช่วงต่อระหว่างมนุษย์กับเทวดา มนุษย์กับกายละเอียดในยุคนั้น เพราะเป็นยุคของผู้มีบุญมาเกิด และสังสมบุญด้วยจิตที่เป็นกุศล ผู้มีบุญมาเกิดเป็นจำนวนมาก และพระปทุมุตตรพุทธเจ้าท่านก็มีบารมีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่นำดอกไม้พวงมาลัยหรือธงมายืนอธิษฐานจิต เทวดาหรือยักษ์เหาะนำขึ้นไปเลย นี่ไปบูชาให้ ท่านเกิดความเลื่อมใสขึ้นมา อยากจะทำการบูชาอย่างนั้นบ้าง แต่ว่าขัดสนทุนทรัพย์ แต่ว่า จนทรัพย์ไม่จนใจ จึงได้นำเอาผ้าห่มสีขาวของตน ซึ่งเหลืออยู่ผืนเดียว โผกที่ปลายไม้ไผ่ ยกขึ้นบูชาเลย คือจิตตอนนั้นเลื่อมใสมากแล้วผ่องใสมากทีเดียว แล้วก็เรื่องในการกระทำของท่านนั้นอยู่ในสายตาของยักษ์ ยักษ์ชื่อเพราะซะด้วยจะเอาไปตั้งชื่อก็เอานะ อภิสัมมตะ ไม่ปรากฏกายให้เห็น ได้ไปยกธงนั้นลอยขึ้นไปในอากาศ ได้ไปเอาผ้าห่มที่มีอยู่เพียงผืนเดียวสีขาว มาผูกกับปลายไม้ไผ่เพื่อเป็นธง มาบูชาพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดกุศลศรัทธามีความเลื่อมใส จึง มารับธงนี้ไป แล้วก็ยกธงนั้นลอยขึ้นไปในอากาศ นำไปปักบูชาบนองค์พระเจดีย์ มหาชนได้เห็นความอัศจรรย์นั้นต่างก็ชื่นชมอนุโมทนา ท่านได้ยืนประนมมือ ไม่ใช่ฮ่าๆนะ มองดูธงที่ค่อยๆลอยขึ้นไปในอากาศ เรานึกถึงจิตใจของท่านนะ แล้วถ้าเราเป็นท่านเนี่ย อยู่ๆธง ลอยจากมือไปเนี่ย ไปในอากาศ และผืนธงนั้นถูกสายลมพัดโบกสะบัดพลิ้วอย่างสวยงาม ปลื้มมากเลย เมื่อละโลกแล้ว นี่ภาพนี้ไปปรากฏในใจ ละโลกแล้วนี่ไปเลย ไปเกิดเป็นพระราชา นี่ มีกองทัพช้างกองทัพม้ากองทัพรถและกองทหารราบคอยแวดล้อมรักษาอยู่เป็นนิจ และนอกจากยังมีกองทัพเหล่านั้นแล้วยังไม่พอนะมีนักดนตรีหกหมื่นคน อืมคงหนวกหูไปลุกเลยเนี่ย แต่อาจจะร้องกันเป็นทีมเพราะๆหญิงสาว แปดหมื่นหกพัน ประดับด้วยอาภรณ์ที่วิจิตรงดงาม มีหน้าแฉลมยิ้มแย้มอยู่เสมอ คือจะเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของหญิงสาว แปดหมื่นหกพัน แล้วก็คอยแวดล้อมขับกล่อมบำรุงบำเรอ นี่ แล้วก็ได้บำเพ็ญบุญในพุทธศาสนาอีกมากมายไม่ใช่จากณจุดตรงนั้นทำให้ท่านมีทรัพย์เพราะเป็นพระราชา ก็เอาทรัพย์นั้นไปทำนุบำรุงในพระพุทธศาสนาอีก เวลาจากชาตินั้นแล้วก็ได้ไปเกิดในสวรรค์เสวยทิพยสมบัติในเทวโลก ไปเป็นพระราชาก่อนนะสร้างบุญใหญ่อีกหลายหลายครั้ง แล้วก็ไปเกิดในเทวโลก วนเวียนอยู่ในสวรรค์ยาวนานถึง สามหมื่น กัป โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเสื่อมสลายหายไป สามหมื่น ครั้งนี่ไหมจ๊ะ แล้วก็ไม่ได้เป็นเทวดาธรรมดาเป็นถึงพระราชาแห่งทวยเทพ เสวย เทวสมบัติในเทวโลกแปดสิบครั้ง เป็นพระราชาของเทวดาแปดสิบครั้งทีเดียว แล้วก็ลงมาในเมืองมนุษย์อีก มาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเสวยสิริราชสมบัติพันครั้ง เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแล้วยังไม่พอ บุญทอนลงมาลดลงมาก็มาเป็นพระราชาธรรมดาอีกหนึ่งพันครั้ง แล้วก็เป็นพระเจ้าประเทศราชอันอุดมสมบูรณ์อีกนับครั้งไม่ถ้วนเลย ในภพสุดท้ายในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้เนี่ย ท่านก็ จุติจากเทวโลก มาเกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาล พราหมณ์ที่มีทรัพย์แปดสิบโกฏ รวยมากทีเดียว สละทรัพย์แปดสิบโกฏพร้อมกับข้าทาสบริวารหญิงชายเลย สละทรัพย์หมด แล้วให้ทุกคนเป็นอิสระ แล้วก็หาชีวิตที่ดีที่สุดในสังสารวัฏ คือสมณะ ไอ้จ๊ะออกบวช ที่นี่ข้าทาสบริวารก็มาเรื่องอะไรเราจะไปอยู่กับคนอื่นไปอยู่กับเจ้านายดีกว่าไปบวชตาม นี่ไหมจ๊ะ ออกบวชเป็นภิกษุในศาสนาของพระบรมศาสดา และในสุดก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พระอุปวานเถระเมื่อท่านบรรลุพระอรหัตผลแล้ว ท่านก็เล่าประวัติของท่านถวายพระบรมศาสดา ได้เล่าประวัติถวายว่าในกัปที่หนึ่งแสนข้าพระองค์ได้บูชาด้วยธง ด้วยผลบุญนั้น ข้าพระองค์ไม่รู้จักทุกขติเลยไม่รู้จักทุกขติเลย และกิเลสทั้งหลายข้าพระองค์ก็ เผาสิ้นแล้ว ขจัดสิ้นไปหมดเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นผลแห่งการถวายธงเป็นพุทธบูชา เพราะฉะนั้น เรา ก็จะต้องยึดท่านเอาไปเป็นแบบอย่างในการสั่งสมบุญ ในการมาหล่อพระธรรมกายประจำตัวประดิษฐานภายในมหาธรรมกายเจดีย์ บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันนะจ๊ะ